อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ 20 เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า จงฟังคำของเราที่กล่าวแก่ใจ ที่กระวนกระวายของเจ้าว่าจงสงบนิ่ง ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าล้มเหลว หรือทอดทิ้งเจ้า ให้ความคิดและจิตใจของเจ้าตระหนักในคำยืนยันนี้ จนกว่าเราจะเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่ สะดือทะเล เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดเลย สื่อต่างๆมักประโคมข่าวร้ายอยู่เสมอ ทั้งที่เช้ากลางวันเย็น และรับเอาข้อมูลเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้ใจของเจ้าป่วยได้ ดังนั้นแทนที่จะจดจ่ออยู่ที่ความ ข้อความเหล่านั้นซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย จงหันมารับฟังถ้อยคำอันมีชีวิตจากพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง จงให้ถ้อยคำของเจ้าทำให้ความคิดจิตใจของเจ้าชุ่มชื่น แล้วเจ้าจะเดินอย่างมั่นคงไปตามหนทางแห่งชีวิต แม้เจ้าจะไม่รู้ว่าอะไร จะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เจ้าสามารถมั่นใจในจุดหมายปลายทางของเจ้าได้อย่างแน่นอน เราจับมือขวาของเจ้าไว้ และ ภายหลังเราจะนำเจ้าให้ได้รับเกียรติยศ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ มาระโกบทที่ 4 ข้อ 39 พระองค์ทรงลุกขึ้นห้ามลมและคลื่นว่า เงียบจงสงบนิ่งเดี๋ยวนี้ แล้วลมก็หยุดพัด ทุกอย่างก็สงบนิ่งอย่างสิ้นเชิง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 31 ข้อ 6 จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามพวกเขาเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของ ท่านเสด็จไปกับท่าน พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งหรือละทิ้งท่านเลย สดุดีบทที่ 46 ข้อ 2 ฉะนั้นเราจะไม่กลัวถึงแม้ว่าโลกจะสั่นสะเทือนและภูเขาทลายราบลง ใจกลางทะเล สดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 24 แต่ถึงกระนั้นข้าพระองค์ยังอยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรง ยึดมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงรับข้าพระองค์เข้าสู่ เกียรติสิริ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคน พระองค์จะไม่ปล่อยมือ จะฉุดเรา ไปในทางที่มีภัยอันตราย พระองค์จะปกป้องเรา พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย จงหันมารับฟังถ้อยคำอันมีชีวิตจากพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง จงให้ถ้อยคำของเราทำให้ความคิดจิตใจของเจ้าชุ่มชื่นอยู่เสมอ พระองค์มีจุดหมายปลายทางสำหรับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน พระองค์ทรงจับมือขวาของพวกเรา และเดินไปด้วยกันกับเรา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าพรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมายที่พวกเราไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าจะได้พบกับความทุกข์หรือความสุข เราจะต้องพบกับปัญหาใดๆคงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนอย่างที่ใจเราคิด พรุ่งนี้ถ้าหากจะเจอปัญหา ลูกทุกคนขอให้พระคริสต์ทรงนำพา ให้ผ่านมาเหมือนวันในวันนี้พรุ่งนี้จะดีหรือร้าย ลูกทุกคนไม่กลัวแต่ขอวางใจ ไว้ให้กับองค์พระเยซูที่พระองค์จะเป็นผู้นำทางพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์พี่น้องคะให้เรา หันเข้ามาสาร อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างที่จะขอให้พระองค์นั้นทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศที่ทั่วโลกที่กำลังได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงขอพระองค์ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองทุกคนที่ได้รับภัยอันตรายให้หลุดพ้นและให้มีที่ อยู่ที่กินที่หลับนอนที่จะไม่มีปัญหาใดๆโดยเฉพาะประเทศไทย ที่มีภัยจากธรรมชาติจาก ฝนและพายุร้ายที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ขอได้โปรดเมตตา ให้สิ่งร้ายๆนี้หลุดไปจากประเทศไทยด้วยเถิดขอให้คนไทยทุกคนรู้จักพระองค์ที่จะเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองลูกหลานของพระองค์ลูกของพระองค์ที่รู้จักพระองค์ พระองค์จะจดไว้ในสมุด ก็ขอให้ทุกคนนั้นรู้ว่าถ้าอยากให้สิ่งร้ายๆผ่านพ้นไปก็ขอให้ทุกคนได้เชื่อมั่นในพระองค์ที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองทุกคนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุก สิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนได้ทูลขอ ลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลืออยู่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ท่านลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ